ทุกคนค่ะที่ไปเรียนอาหารเสริมมาสองเดือนนะคะแล้วก็ที่กวดขันตัวเองให้อ่านหนังสือสอบต่างๆก็คือสอบผ่านแล้วนะคะโอเคก็ผ่านเขาเรียกอะไรอะผ่านเกณฑ์ของ กองแพทย์ทางเลือกนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะทุกคนก็คือเขาก็สอนหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญด้านสารเสริมอาหารนะคะทุกคนถ้าเราเรียนเฉยๆก็ได้หรือว่าเราจะสอบเพื่อเอาใบเหมือนคล้ายๆใบ cert อะไรแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะคะเมย์ก็ลองสอบดูอยากรู้ว่าสิ่งที่เราเข้าใจอ่ะมันถูกต้องไหมเราเข้าใจถูกไหมอะไรแบบนี้ค่ะก็คือสอบผ่านนะคะแต่ว่าเมย์ก็ยังต้องหาความรู้เพิ่มเติมโอ้เข้าตา คือเมย์สอบผ่านนะคะแต่ว่าก็ต้องหาความรู้เรื่องอาหารเสริมเพิ่มเติมอยู่ดีนะคะต้องอ่านทบทวนต้องเรียบเรียงนะคะซึ่งวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเมย์เนาะในการที่จะเข้าใจอ่ะคือการมา เล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็คือทำข้อมูลมาสรุปแล้วก็เล่าค่ะแล้วเดี๋ยวเมย์จะค่อยๆเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งเดี๋ยวเมย์ก็จะทยอยทำคอนเทนต์ออกมานะคะว่าเราควรจะแบบ ใช้อะไรกินอะไรแบบไหนบ้างนะคะก็เดี๋ยวทยอยสรุปแล้วก็เล่าเป็นคลิปให้ฟังนะแต่อาจจะอยู่ในช่อง minimayy นะคะเพราะว่าช่องนี้คือเมย์ตั้งใจให้มันเป็นช่องแบบทาครีมเลยทุกคนคือแบบทาครีมไปด้วยกันจริงๆเลยนะคะแต่ถ้าอะไรจะเล่าแบบสรุปเล่าเป็นพิเศษเนี่ยน่าจะไปอยู่ใน minimayy นะคะแต่ว่าระหว่างทางเราก็คุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่ดีเนาะ แล้วก็เมื่อวานด้วยความที่ไม่ได้นอนใช่ไหมได้นอนน้อยแล้วกันนะคะนอนสามชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่าอ่านหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือเสร็จเที่ยงคืนไปเจอหนังใน Netflix นะคะชื่ออะไรอะ Red Bill หรืออะไรสักอย่างที่เป็นแบบเหมือนเป็นเมืองที่อเมริกาแล้วมันไม่แฟร์อะทุกคนอะไรประมาณนี้ก็คือมันน่าสนุกมากก็เลยดูนะคะแล้วปรากฏว่า ได้นอนน้อยนะคะก็แบบเออมันแบบเหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่งด้วยแหละทุกคนคือทั้งตื่นเต้นทั้งเครียดทั้งกังวลนะคะแบบเออแบบเฮ้ยเราโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยหลับเนาะก็ไปหลับอีกทีตีสามแล้วก็ตื่นไปสอบประมาณหกโมงนะคะพอสอบเสร็จกลับมาน็อกค่ะทุกคนก็คือมันแบบเหมือนมันใช้สมองเยอะแล้วก็มันแบบมันหลายอย่างนะคะแบบนอนน้อยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็คือกลับมาก็คือน็อกประมาณตอนแบบห้าโมงเย็นนะคะตื่นอีกทีสองสามทุ่มแล้วก็ไม่ได้หลับอีกเลยจนถึงตอนนี้นั่นก็คือเมื่อคืนไม่ได้นอนนะคะทุกคนแล้วก็มีต้องไปอบรมเพิ่มอีกครึ่งวันเหมือนแบบมีหัวข้อพิเศษนะคะก็นั่นแหละส่วนหนึ่งที่เมย์ซื้อเอ่อเขาเรียกอะไรสมัครสอบนะคะคือเรียนสองโมดูลแล้วก็สอบอีกหนึ่งโมดูลนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะที่เมย์เรียนไปที่สมัครสอบเนี่ยเป็นเพราะว่าโอเคอยากรู้ว่าเราอะความรู้ความเข้าใจของเราอะถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะกับอีกอย่างหนึ่งคือเออเราไม่แน่ใจว่าหัวข้ออีกครึ่งวันที่เราจะได้แบบฟังเนี่ยมันแบบพิเศษ special ขนาดไหนนะคะก็ไม่พลาดเนาะไหนๆก็มาเรียนแล้วก็แบบให้สุดเลยนะคะก็เลยลง สามโมดูลเลย เมย์เรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ทุกคนเป็นคอร์สสั้นๆนะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ Anti Aging ดี พี ยู ค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้แบบเห็นคอร์สอะไรต่างๆมากมายออกมาเยอะมากนะคะ อยากเรียนมาก แต่ว่าเพิ่งผ่านความเครียดของวิชาแรกไปอะเรารู้สึกแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน คือมันแบบด้วยงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย มันก็แบบรวนๆนิดนึง ก็เลยแบบขอตั้งสติก่อนนะคะทุกคน จริงๆเพิ่งจะสระผมไปในคืนก่อนหน้าเองเนาะ คืนก่อนหน้าแล้วก็เช้ามารีบอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวไปสอบเลยใช่ไหมคะ เออผมมันก็ยังไม่ได้เหนอะอะไรหรอกแต่ว่าเมย์รู้สึกว่าเพื่อถ่ายรูปแบบผมมันแบบสวยๆแบบเพิ่งสระใหม่ๆมันก็จะดูดีกว่านะคะ ก็เลยสระไม่ใช่อะไรอยากให้ตัวเองแบบได้ตื่นอะทุกคน แต่ว่าเมื่อวานก็สภาพประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวไปพึ่งมัทฉะโอเค ทุกคนสิ่งหนึ่งที่ทำให้เมย์ได้รู้คือชาเขียวอ่ะเป็นอาหารเสริมที่ดีนะคะ ช่วยได้หลายเรื่องมากๆนะทุกคน แต่ชาเขียวอ่ะเขาจะเรียงอย่างนี้เขาจะเรียงอาหารหลักก่อนนะคะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันให้เพียงพอก่อนนะคะ ให้เหมาะสมก่อน แล้วเสร็จแล้วก็เติมวิตามินแล้วก็เติมเกลือแร่นะคะ แล้วก็สุดท้ายอ่ะคือ phytonutrient phytonutrient อ่ะเป็นสารที่มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเราขาดอ่ะมันไม่เป็นไร แต่ถ้าสารอาหารหลักวิตามินเกลือแร่ขาดเนี่ยร่างกายระบบร่างกายมันรวนนะคะ ดังนั้นก็ไปเติมวิตามินและเกลือแร่ก่อนนะคะ แล้วก็มาเติมเป็น phytonutrient ซึ่งอันตัวแบบแรกๆเลยที่เมย์รู้สึกว่ามันดีอ่ะคือชาเขียวนะคะ ช่วยได้หลายเรื่องมากๆ ตั้งแต่ลดน้ำหนักนะคะ anti aging ลดการอักเสบลดเยอะมาก แต่ว่ายังไม่อยากแบบพูดเยอะเกิน หมายถึงว่าณตอนนี้มันเบลอทุกคนเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนะคะ รู้สึกแบบผิวแห้ง เมื่อวานแบบหน้าเป็นคราบอะทุกคน วันนี้ก็เลยจะงดการปัดแก้มแบบเนื้อฝุ่นไปก่อนนะคะ ก็จะใช้เป็นไฮไลท์ผสมกับ blush เนื้อครีมแทน เมย์จะผสมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้ blush มันไม่แดงจนเกินไป แล้วก็ให้ไฮไลท์มันแบบกระจายกระจายนะคะ บีบออกมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พอเป็นเบนแล้วจะได้เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆหน่อยนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้คือก็มีกันแดดนะคะ เพราะว่าตัว blush ก็มีกันแดด เมย์จะทาว่าเมื่อวานส่องกระจกอะตอนกลางวันอะรู้สึกว่าใต้ตาคล้ำมากนะคะ แต่คิดว่าคนที่มาเรียนก็น่าจะเครียดเหมือนเหมือนกัน เพราะว่ามีคนแบบคอมเมนต์บอกในกลุ่มอะตอนที่อาจารย์หลังจากอาจารย์แบบประกาศผลสอบอย่างเงี้ยว่าแบบโอ้หนูเครียดมากเลยค่ะแบบเครียดมานานอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นเหมือนกันหลายคนเป็นมันเครียดนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเมย์พักสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป่าผมนั่นแหละ แล้วก็กลับมาอีกทีเดี๋ยวมาลงงานแป้ง go hair แล้วก็ไปเป่าผมค่ะ ทุกคนดูหงอก โอ้โห นี่คือประมาณ ยี่สิบห้า วัน ดูดูหงอก โอ้ my god แสกอื่นไม่ค่อยแรงนะ แต่แสกกลางเนี่ยคือแบบชัดมาก ดังนั้นก็แสกอันอื่นหลบไปก่อน แบบว่าเอาแสกอันอื่นมาบังก่อนนะคะ เหมือนเดิม เนี่ยแต่แสกกลางคือผมงอกแรงเกินอะบ่ได้ เดี๋ยวแล้วเราจะหวีทำไม เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเป่าแล้วก็ขยี้ขยี้ก่อนดี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเป่าพร้อมกันเดี๋ยวมานะคะ ชัดเจนนะคะว่าตัวนี้พอทิ้งไปสักพักเนี่ยเขาจะมีความชมพูมากขึ้นนะคะ แต่ว่าผิวเมย์ตอนนี้มันยังมีความแบบฉ่ำๆอยู่เลยนะ ก็เลยจะซับทิชชู่นิดนึงนะคะ เอาคราบแบบหนึบๆส่วนเกินออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นแป้งจะสไลด์เหมือนเดิม แล้วก็ brush มีติดทิชชู่มานิดนึงนะคะ แป้งอะไรเหมือนเดิมเลยนะทุกคน รอยอะไรอะสิวก็ไม่ใช่ รอยกดจากกันแดด เอ้ยจากแว่นกันแดดก็ไม่ใช่ brush วันนี้จะใช้เป็นตัวเดียวนะคะ สีนี้ เพราะว่าเรามีสีชมพูไปแล้วเนาะ อันนี้เพิ่มแบบนิดหน่อย นิดมากๆ contour ค่ะ สร้างเงาให้จมูก ดวงตาใช้สีนี้นะคะ ใช้ shimmer เหมือนเดิม ไม่ค่อยได้ทาสีค่ะทุกคน ทา shimmer ให้ดูแบบมีเล่นแสงนิดนึงนะคะ แบบเพิ่มความ glow แต่ว่าก็ไม่ได้ทาเป็นแบบแค่ highlighter อะเพราะว่าตัวไฮไลท์อะค่ะ ถ้าเราทาแบบเนื้อละเอียดมากๆเนี้ย คือมันจะมองเห็นแค่เป็นแบบเล่นแสงอะแต่ว่าพอมามองใกล้ๆมันไม่มีความระยิบระยับนะคะ คือเมย์เคยไปเห็นผิวของคนดัง แล้วแบบมองผ่านๆมันก็ดูไม่มีอะไรใช่ปะแต่พอไปมองใกล้ๆอะคือผิวของเขาอะมันมี shimmer แบบเม็ดปานกลางอยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยอะอยากได้แบบนั้นจำมาตลอดค่ะทุกคนก็เลยแบบว่าพยายามหา shimmer นะคะ มาทาผิวตัวเองนั่นแหละ shimmer ที่แบบกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ใช้ตัวอันเดียวกับที่ทาตานะคะ มาทาตรงแก้มไปเลย ส่วนใต้ตากับหัวตาเมย์รู้สึกว่าใช้เป็นไฮไลท์ที่แบบเนื้อละเอียดดีกว่า เพราะว่าพอมันหลุดอะมันยังมีความไฮไลท์อยู่นะคะ แต่ถ้า shimmer มันหลุดเนี่ยมันจะแบบไม่ได้เป็นไฮไลท์เป็นเส้นแล้วนะคะแล้วมันจะทำให้ดูแบบความแบบแสงตรงใต้ตามันหายไป ก็เลยแบบประมาณนี้ ต้องถ่ายอัปเดตไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบวันไหนแต่งหน้าดีแบบมีคนถามเงี้ยก็คือจะแบบจำไม่ได้นะคะอย่าว่าแต่ทุกคนถามเลยบางวันเมย์ก็ถามตัวเองว่าวันนี้ทำอะไรมานะคะ แล้วเมย์ก็ต้องมานั่งย้อนดูคลิปที่เมย์ถ่ายเนี่ยแหละทุกคนว่าเออทำอะไรมาทำไมวันนี้แบบผิวดีจังทำไมวันนี้แต่งหน้าดีจังใช้อะไรใช้ลิปสีอะไรใช้บรัชสีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็มานั่งย้อนดูจากวิดีโอเนี่ยแหละค่ะทุกคน เมย์เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ทำรีวิวสิบปีที่แล้วแล้วนะคะทุกคนก็คือเมย์อ่ะจะไม่โกหกในรีวิว คือเมย์รีวิวเยอะมากนะทุกคนเมย์ทำข้อมูลเยอะมากแล้วเมย์อ่ะคือด้วยข้อมูลมันเยอะก็แบบไม่ได้จำอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะย้อนมาดูสิ่งที่เราทำรีวิวทำข้อมูลไว้นี่แหละทุกคนดังนั้นข้อมูลที่เมย์ทำรีวิวไว้อ่ะเมย์เอาไว้บอกตัวเองเหมือนกันดังนั้นเมย์จะไม่โกหกตัวเองนะ โกหกตัวเองให้ได้อะไร ก็เลยแบบว่าเวลาทำรีวิวทีอ่ะมันเลยจะแบบเป็นรีวิวค่อนข้างละเอียดนะคะ แบบบอกไว้หลายมิติว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาลองใช้จริงๆแล้วแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมย์อ่ะมันเป็นแบบไหนนะคะก็คือพยายามจดไว้เพราะว่าบางทีมันไม่ได้มีแค่มิติของส่วนผสมดีอย่างเดียวใช่ไหมคะส่วนผสมดีแล้วผลลัพธ์ดีแต่ว่าระหว่างทางล่ะอย่างเช่นแบบเออใช้แล้วแบบสมมติกันแดดเงี้ยผิวเป็นยังไงลอยไหมทำให้แป้งสไลด์เยอะเกินไปหรือเปล่าเหมาะกับช่วงอากาศฤดูไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็พยายามที่จะใช้อะไรแล้วมันเกิดอะไรเนี่ยก็พยายามจะโน้ตไว้บอกตัวเองนะคะแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆไปด้วย เรียบร้อยเหลือผมใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะไดแอน เหมือนลูกผมจะน้อยลงแต่ก็ไม่น้อยนะ คือกลัวว่าแบบแม่เล่าให้ฟังว่าเออพอแม่แบบเหมือนคลอดลูกหรือว่าแบบอายุเยอะขึ้นเอจขึ้นอะลูกผมเยอะๆมันก็หายไปนะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเราเอจขึ้นลูกผมมันจะหายไปใช่ไหม ก็เลยกลัวว่าเออถ้าลูกผมหายแสดงว่าเริ่มเอจแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าอะตอนนี้ลูกผมมันยังอยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกดีนิดนึงโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปใส่ต่างหูฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวออกไปเรียนละนะคะ เพราะว่าเขาเรียนตรงเวลามากไม่อยากให้ตัวเองพลาดสักนิดเลย